ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่การีนา Free Fire นั่นเองนะครับทุกคนในวันนี้นะครับคนดูก็วันนี้ผมจะมาสอนรับในส่วนของสายฟรีเลยนะก็เป็นในส่วนของกิจกรรม login 7 วันรับ 7 ชิ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับก็คือแบบของเท่ๆสวยๆมีเอฟเฟกต์แบบเท่ๆเลยทุกคนครับก็คือแบบไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะก็ถือว่าเป็น ในส่วนของกิจกรรมที่แบบฉลองครบรอบ6 ปีของ Free Fire นะคือแบบ คือแจกเยอะแจกจริงแจกมากทุกคน ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดูด้วยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้ากิจกรรมกันเลยครับ ทุกคนครับอย่างแรกนะครับวันเมื่อเราล็อกอินวันแรกนะครับเราจะได้เป็นส่วนของร่มครบรอบ6 ปีของ Free Fire นั่นเองนะครับ ส่วนในอย่างที่2ล็อกอินวันที่2นะครับเราจะได้เป็น skin รถ Bigfoot นะครับเป็นกิจกรรมครบรอบ6 ปีนะดูดิเป็นเอฟเฟกต์สีม่วงสวยมากนะใครที่ชอบสีม่วงเนี่ยไม่ควรพลาดเลยทุกคน นะครับแล้วก็ต่อมานะครับในวันที่3เนี่ยเราจะได้เป็นในระเบิดของเป็นระเบิดเพลงนะ มันเป็นไอเนี่ยรูปเพลงอะนะ ก็เป็นในส่วนของระเบิดเอฟเฟกต์เท่ๆเลยทุกคน ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของหมวกนะ เป็นหมวกนะทุกคนเป็นหมวกแบบหมวกกันน็อกแบบเท่ๆเลยนะเป็นหมวกกันน็อกแมวนะสุดน่ารักเลยเป็น ซ่อนหมวกเลยทุกคนเป็นเนโกะเนโกะเนะนะครับก็ โคตรดีนะผู้ชมคือแจกเยอะมากนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋านั่นเองทุกคน นะครับก็เป็นในส่วนของกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าพูนะก็ถือว่า ใครที่แบบใส่ฟรีที่แบบไม่มีกระเป๋าเนี่ยก็สามารถมารับได้เลยนะคือแบบดีจริงนะ อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากต่อมาชิ้นต่อมานะครับก็คือเป็นท่าทางไอ้นี่ อะไร dab นั่นเองผมเรียกว่า dab แล้วกันท่านผู้ชมก็เป็นท่าทางนี้ที่แบบเหมือนให้เติมนะแล้วแต่พอในกิจกรรมครบรอบ6 ปีมาแจกนะคนดูดูดิ ใครที่แบบไม่มีท่าก็ไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับสายฟรีนะทุกคน แล้วก็ในของในส่วนชิ้นต่อมาคือชิ้นสุดท้ายล็อกอินวันที่7นะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืน N N AN94 นะครับจะบวกระยะ1นะครับ magazine บวกระยะ2 magazine 1นะครับลดอัตราความเร็ว reload นะครับทุกคนแต่คือของแจกเอฟเฟกต์เยอะๆเหมือนทุกคนคือแบบไม่ว่าจะเป็นท่าทาง skin ปืนหมวกนะครับระเบิดแล้วก็บิ๊กฟุตเนี่ยแบบโคตรดีทุกคนคือแบบไม่ควรพลาดเลยทุกคนควรเก็บไว้นะเพราะนานๆทีจะครบรอบ กิจกรรม Free Fire เนี่ยคือแบบไม่ควรพลาดควรเก็บสะสมไว้เยอะๆทุกคนเป็นกิจกรรมของ6 ปีเนี่ยหรือไม่เป็นกิจกรรมที่ฉลองเนี่ยคือแบบแนะนำให้ควรเก็บไว้เยอะๆนะไม่รู้ว่า rare หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ rare หรอกแต่แนะนำว่าควรเก็บไว้ทุกคนคือแบบมันดีมากเลยทุกคน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะล็อกอินวันแรกจะได้เป็นร่มครับล็อกอินวันที่2จะได้เป็นบิ๊กฟุต ล็อกอินวันที่3นะครับจะได้เป็นระเบิดล็อกอินวันที่4จะได้เป็นหมวกแมวเหมียวนะครับล็อกอินวันที่5จะได้เป็นในส่วนของกระเป๋านะครับเป็นพลุนะครับแล้วก็ล็อกอินวันที่6จะได้เป็นท่าเต้นเอง ล็อกอินวันที่7เราจะได้เป็น skin AN94 นะครับทุกคน นะครับประมาณนี้ทุกคนครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คนดู โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ก็ถ้าชอบเนี่ยทุกคนครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปผมอีกรอบด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคนดู และสวัสดีครับ